ในวันนี้พี่ซีจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตแบบติดเกาะกัน อันดับแรกเราก็จะต้องเล่นเซิร์ฟไปนะคะทุกคน นั่นไงเจอแล้วเกาะที่เราจะมาทำการติดตลอด 24 ชั่วโมง เฮ้ย บนเกาะแห่งนี้นะคะทุกคนก็จะไม่มีอะไรเลย มีที่นั่งเล่นนิดหน่อยให้เราได้นั่งเล่นชิลๆแบบนี้ เราจะใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี้นะคะทุกคนมาดูกันว่าเราจะรอดหรือว่า จะ ไม่รอดแล้วก็กลายเป็นผีเฝ้าเกาะที่นี่แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินใครบางคน เฮ้ยไม่ได้อยู่คนเดียวบนเกาะแต่มีชายหนุ่มลึกลับอยู่บนเกาะด้วย หูยเขาคือ VIP เลยนะคะ เขานั่งชิลมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะ คุณอยู่บนเกาะนี้มานานแค่ไหนแล้วอะคะ ก็ไม่นานหรอกครับ ผมแค่กำลังรอใครสักคน รอใครอะคะ จริงๆแล้วบนเกาะแห่งนี้ คือเกาะของคนโสดนะครับ จริงดิ แล้วคุณไม่ถามดีกว่าดูจากชุดแล้ว <laughs> ผมถึงกับต้องดมยาดมเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบผู้ชายคนนี้กันนะคะว่าเขาจะช่วยเราหรือเปล่าเราจะแกล้งจมน้ำ แบบนี้ค่ะทุกคน <gasps> ช่วยด้วยค่ะจมน้ำฉันว่ายน้ำไม่เป็น <gasps> ช่วยด้วย คือเขาเห็นเราปะวะเฮ้ยช่วยด้วยค่ะ จริงๆแล้วคุณก็แค่เฮ้ยเขาพิมพ์อะไรบางอย่าง ขอซูมแป๊บ เปลี่ยนความเร็วเป็นการวิ่ง อะไรวะ เดี๋ยวก่อนเขาคุยกับเราปะเนี่ย เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนคือเราจมน้ำนะ คือยังไงเกาะคนโสด แล้วเขาก็เปลี่ยนที่นั่งเฉยเลยว่ะทุกคนแสดงว่าเขารำคาญเรา แล้วพี่จะทำยังไงต่อครับ พี่จะจัดการกับเขายังไงอะคะ พี่คิดว่าพี่จะแกล้งเขาอะทุกคน แล้วพี่จะแกล้งยังไงอะคะ พี่คิดว่าพี่จะแกล้งหลอกเป็นผีนะทุกคนนะ เมื่อกี้เขาเห็นพี่จมน้ำใช่ปะพี่ก็เลยจะ ทำการปลอมเป็นผีแล้วก็ไปนั่งหลอกเขาทุกคนคิดว่าเขาจะกลัวพี่ไหม ลองดูเลยแล้วกันเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไป แต่ว่าหน้าของพี่เขาเปลี่ยนไป ฉันคือผี ทำไมนายถึงไม่ช่วยฉัน อะไรของคุณครับเนี่ย ดูเหมือนเขาจะไม่กลัวพี่เลยอะ ช่างมันเถอะมาทุกคนไปเที่ยวบ้านพี่กันดีกว่า โอ้ยพี่ครับพายเรือให้มันดีๆนี่มันไม่ใช่เรือนี่มันเซิร์ฟโอ้ยหนูเวียนหัวไปหมดแล้วอ่ะถึงแล้วบ้านพี่ เอ้ยนี่มัน